ทีนี้ก็มาถึงคำว่าความหยุด หยุด คือไม่แล่นไม่ เคลื่อนไหวนั่น ความหยุดอย่างภาษาคนภาษาชาวบ้านนั้นมีความหมายอย่างหนึ่ง ความหยุดอย่างภาษาธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นมีความหมายอีกอย่างหนึ่ง จะยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ เช่นความหยุด ตามภาษาขององคุลิมานนั้นมันอย่างหนึ่ง ความหยุดตามภาษาของพระพุทธเจ้านั้นมันอีกอย่างหนึ่ง ท่านทั้งหลายก็เคยได้ยินได้ฟังเรื่ององคุลิมานมาแล้วว่าโต้ตอบกันอย่างไรกันกับพระพุทธเจ้าในข้อนี้ ความหยุดอย่างขององคุลิมานนั้นเป็นภาษาคน ความหยุดอย่างของพระพุทธเจ้านั้นเป็นภาษาธรรมะ ความหยุดอย่างภาษาชาวบ้านภาษาคนขององคุลิมานก็คือไม่เคลื่อนไหวให้ยืนอยู่นิ่งๆ แต่ความหยุดในภาษาของพระพุทธเจ้านั้นท่านหมายถึงความว่างจากตัวตน ถ้าว่างจากตัวตนแล้วจะอะไรไปวิ่งลองคิดดูก่อนนี้กันแล้วกัน ถ้ามันว่างจากตัวตนแล้วจะเอาตัวฉันที่ไหนไปวิ่งก็ต้องถือว่าฉันหยุดแล้ว นี่ความหยุดอย่างภาษาของพระพุทธเจ้า ไม่มีตัวตนที่ยึดถือไว้ว่าเป็นตัวตน ว่างจากตัวตนโดยสิ้นเชิงความว่างนั่นคือความหยุดในที่นี้ นี่คือหยุดอย่างภาษาพระพุทธเจ้า มันต่างกับหยุดอย่างภาษาคนธรรมดาอย่างไรลองเปรียบดูเถิด หยุดอย่างภาษาพระพุทธเจ้านั่นวิ่งอยู่ก็ได้ก็เรียกว่าหยุด เพราะมันไม่มีคนผู้วิ่ง มันหยุดความต้องการของกิเลสตัณหาโดยประการทั้งปวง ไม่มีตัวฉันจะต้องการอะไรที่ไหนไม่วิ่งไปวิ่งมาที่ไหน เหมือนอย่างคนที่ว่ายังมีความอยากแล้วก็เที่ยววิ่งหาบุญหากุศลหาความดีหาอะไรไปเสียสารพัดอย่างที่นั่นที่นี่เที่ยวแห่กันไปเที่ยวแห่กันมา อย่างนี้ ก็เรียกว่าวิ่ง แต่ถ้าหยุดความต้องการจะได้ หยุดความมีตัวมีตนจะได้แม้จะขึ้นเรือบินอยู่ก็เรียกว่าหยุด คอยรู้จักเปรียบเทียบความหยุดตามภาษาคนกับความหยุดในภาษาธรรมให้เข้าใจให้ดีแล้วก็จะช่วยให้เข้าใจเรื่องความว่างได้ดีด้วย พูดแต่เรื่องลึกๆอย่างนี้ก็คงจะง่วงนอน